สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรเด่นล่างระยะยาว ประจำงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะสำหรับคลิปนี้อาจารย์จะนำแนวทางของสูตรเด่นล่างระยะยาวมาฝากให้นะคะ แนวทางนี้ถ้าเป็นสูตรระยะทั้งหมดก็ ยี่สิบแปด งวดนะคะ อาจารย์จะตัดมาตั้งแต่งวดที่สิบเลยนะคะ งวดที่สิบแต่เป็นงวดที่ออกสามเจ็ดนะ จะมีแนวทางการบวกสามบวกสามนะคะ ก็คือสี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสามเป็นศูนย์ออกมางวดแรกนี้ที่สามเจ็ดนะคะ เดี๋ยวอาจารย์มีเวลาอาจารย์จะวางสูตรแบบเด่นล่างระยะยาวแบบสี่หลักไว้ให้ตรงตรงนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้เอาคลิปนี้ คลิปนี้เอาสูตรนี้ไปก่อนนะคะ อาจารย์ยังหาต้นสังกัดสูตรไม่เจอนะคะ จำได้ว่ามันมีสูตรแบบสี่ตัวเดินดีระยะยาวนะคะ ก็คือแนวทางของ เออสามเจ็ดเนาะ ได้เข้าที่เลขเจ็ด ต่อไปนะคะ ห้าแปดหนึ่งออกห้าเก้า เข้าที่เลขห้า งวดที่สิบสองนะคะ ศูนย์สามหกออกศูนย์ศูนย์นะ เลขศูนย์ งวดที่สิบสาม สองห้าแปดออกสามสอง มาที่เลขสองนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ สิบงวดนะ อันนี้เป็น เอ่อ สิบเอ็ด สิบงวดแล้วก็สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามนี่ค่ะ ต่อมางวดที่สิบสี่เลย สามหกเก้านะ ออกสามแปด เลขสามนะ ต่อไปนะคะ งวดที่สิบห้า หนึ่งสี่เจ็ดนะคะ ออกมาที่หกหนึ่ง ตัวข้างหน้านี้เดินค่อนข้างดีนะคะ ต่อมาหนึ่งสี่เจ็ดนะ ล็อกเดียวกันออกมาที่สองหนึ่ง งวดที่สิบเจ็ด สองห้าแปด ออกห้าหนึ่ง แล้วก็สองห้าแปดนะคะ ออกมาที่สองสาม ต่อมานะคะจะมีแนวทางของสองห้าแปดออกห้าหนึ่ง อันนี้ห้าหนึ่งรอบสองนะ ต่อไปนะคะงวดที่ยี่สิบ เจ็ดศูนย์สามออกห้าศูนย์ อาจารย์ไม่ได้คำนวณมาไอ้มาไม่ได้เขียนมาให้คือเก้างวดนะคะ เพราะว่า เอาเฉพาะพอพอในสมุดหนึ่งหน้าเนี่ยสองห้าแปดออกห้าสี่ ต่อไปนะคะสามหกเก้าออกสามสอง ต่อไปหกเก้าสองนะคะออกสามหก ต่อไปนะคะงวดที่ยี่สิบสี่ สองห้าแปดนะออกแปดห้า ต่อไปนะคะ หกเก้าสองออกศูนย์หก อ้าวศูนย์หกเนาะเลขหกนะ ต่อมานะคะงวดที่ยี่สิบหก แปดหนึ่งสี่ออกแปดเจ็ด งวดที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ สี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสามเป็นสิบนะออกมาที่สองศูนย์เลขศูนย์นะคะ ต่อมานะคะ งวดที่เราจะใช้นี่นะคะเป็นงวดที่ ยี่สิบแปดงวดนะคะถือว่ายาวนะคะท่านผู้ชมเจ็ดศูนย์สามนะ เจ็ดศูนย์สามอาจารย์เคยสอนไปนะแบบสองตัวเดินดีนะคะระยะหวังผลก็มีศูนย์กับแปดแล้วก็ศูนย์กับสองทุกครั้งที่มันชนมันจะเข้านะคะก็คือแนวทางของเลขศูนย์นะส่วนอันนี้เจ็ดศูนย์สามเราก็น่าจะหมายตาเลขศูนย์เนาะถ้าสำรองก็จะเป็นเลขเจ็ดนะคะ แต่ถ้าเป็นเลขแต้มสี่เนี่ยมันมันเจ็ดเจ็ดมันจะมันจะติดดับคู่ตรงนะคะ ซึ่งสูตรที่สองยังไม่เคยหลุดเลยนะคะแต่ว่างวดนี้จะเข้าจะหลุดก็อยู่ที่ท่านผู้ชมนะ ก็ลองมาวินวินวินกับสูตร เอ่อดับดับล่างนะคะมาครบล่างก็ได้นะคะหรือว่าจะมาเลือกที่สูตรลายเซ็นหรือว่าขอรวยด้วยคนนะคะท่านผู้ชมแนวทางที่ชนกันมันจะชนที่ ห้าศูนย์นะคะท่านผู้ชมห้าศูนย์ อาจารย์คิดว่าถ้ามามีโอกาสนะคะห้าศูนย์ หรือว่าใครจะชอบแนวทางของ สี่ศูนย์นะลดแต้มเพิ่มแต้มก็ได้นะคะสี่ศูนย์ห้าศูนย์แล้วก็หกศูนย์อีกตัวหนึ่งก็ได้นะคะ อ่าตอนนี้ถ้า มันจะเดินต่อไหมถ้าเกิดว่าใครชอบ แนวทางของสามตัวนี้ก็เอาไปจับกับแต้มสี่ก็จะมีเจ็ดเจ็ดเอ่อสี่ศูนย์แล้วก็ สามหนึ่งหนึ่งสามแบบนี้นะคะถ้าใครถ้าใครเล่นแต้มนะ ลองเลือกไปเรื่อยๆนะคะลองดูไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันเนาะ สูตรค่อนข้างเดินดีนะคะ เอฟ ซี บางครั้งเราก็เลือกตัวที่ไม่ถูกมาแต่เงี้ยอาจารย์เอามาเทียบให้นะคะเราเรียนไปแล้วเนาะ อยู่ใน อี พี ต้นๆเลยนะคะ ก็คือ จะเป็นแนวทางของเด่นล่าง ศูนย์กับแปดเนี่ย แล้วก็ศูนย์กับสอง อันนี้มันจะชนที่เลขศูนย์นะ เลขศูนย์ ถ้าศูนย์ไม่มาอาจารย์ก็ยังบอกว่าถ้าเป็นสองแปดนะ กรณีถ้ามันส่วนใหญ่ที่ชนมันจะมาที่ตัวชน อาจารย์ก็คิดว่าอาจจะ สองกับศูนย์เนี่ยอาจจะยังติดค้างมาสักตัวหนึ่งนะคะ จะเป็นแนวทางของเลขศูนย์ ครั้งที่แล้วศูนย์ก็มาอยู่ถึงสามจุดกันคือ คือสามศูนย์เจ็ด ศูนย์สี่สี่ แล้วก็สองศูนย์นะคะ ส่วนรางวัลที่หนึ่งนั้นจะไม่มีแนวทางของเลขศูนย์เลยเนาะ มันจะเป็นอะไรอะ ศูนย์สองกับศูนย์แปดใช่ไหม มันจะชนที่เลขศูนย์ ปกติสูตรที่สองสูตรเนี่ยปกติชนแล้วมันจะเข้าใช่ไหม อ่าเราก็ลองลองจับจับไว้ดูเนาะ จะเดินต่อไหมเดี๋ยวอาจารย์จะค่อยลดหน้าจอให้นะแป๊บหนึ่ง บันทึกข้อมูลไว้ก่อนนะคะ ครบล่างจะมีสองห้าศูนย์ใช่ไหม ถ้าสองศูนย์แต้มสองมันไม่ได้มันเริ่มตั้งแต่เลขแต้มสามเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นห้าศูนย์ หรือว่าสามสี่อาจจะสี่ศูนย์ก็ได้ห้าศูนย์ก็ได้เอ่อลดแต้มเพิ่มแต้มอะไรก็ว่ากันไป แต่ถ้าใครจะเอาตาม เป๊ะๆเลยที่เราคำนวณได้ก็ ห้าศูนย์นะมีทั้งสูตรลายเซ็นนะ มีทั้งขอรวยด้วยคนแล้วก็มีทั้งครบล่างแบบ เลขดับเนาะ นี่แหละ ตามจริงอาจารย์ตีกรอบไปแล้วนะคะเดี๋ยวว่ายังหาเล่มไม่ได้นะคะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งก่อนแล้วกัน ให้มาเขียนไว้ให้ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะง่ายๆสบายๆเนาะเพราะว่าอาจารย์เพิ่งคำนวณเอ่อสูตร หลากหลายสูตรเลยนะ เมื่อกี้นี้ก็ลงไปที่ เอ่อ สูตรแต้มดับนะคะท่านผู้ชมตัวสูตรค่อนข้างยากเลยนะคะก็ยุ่งยากพอสมควรนะไปจนถึงเก้าสูตรแล้วนะคะ แล้วก็จะมาสูตร เอ่อ หลักหน่วยล่างอีกนะคะสองสูตรจับชนกัน แล้วก็ยังจะมาสูตรเด่นชุดนี้อีกนะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ส่วนกำลังวันนะคะเดี๋ยวอาจารย์ขอเวลาแป๊บหนึ่ง กำลังวันของ งวดนี้วันที่ สิบหกมิถุนา ออกเป็นวันจันทร์นะ อาจารย์ดูก่อนนะ ถ้าเป็นสิบหกเดี๋ยว ลบ เลขนะคะ สามศูนย์เก้า ก็ก็สามหลักร้อยเลขสามมีสามงวดเลยเนาะสามห้าสอง ข้างล่างออกมาที่สองศูนย์ อ่ะข้างล่างไม่เข้านะสามห้าสองกำลังวันก็ไม่เข้าข้างบนด้วย หลุดหมดเลยนะคะ ไม่เข้า งวดนี้จะเป็น ลำดับที่แปดสิบเจ็ด วันที่สิบหกมิถุนายน หกแปด วันวัน วันจันทร์ วันจันทร์ เก้าสามเจ็ดนะเก้า สามเจ็ด อ่ะล่างหลุดไปแล้วสองครั้งนะ สามเจ็ด ทำมา ก็มีแนวทางของเลขเจ็ดนะที่มันชนนะ ถ้าแต้มสี่ก็ ตัวเป็นตัวเบิ้ลนะ ใครจะแคปหน้าจอไว้ก็ได้เนาะแต่อาจารย์ยกให้สูงๆ แบบนี้ อันนี้คือแนวทางของ เลขกำลังวันงวดที่แล้วหลุดนะ หนึ่งแปดสี่ครั้งที่วันที่สิบหกมีนาคมหกแปดนั่นก็ ออกห้าหกสามก็สามสองนั่นก็หลุดนะ ถ้าเป็นเก้า เก้าสามเจ็ดเดี๋ยวดูซิมีไหมเก้าสามเจ็ด อ่ามาที่เลขสามนะออกแปดหกสาม อ่าสามเจ็ด แล้วแต่เนาะ ให้ทุกท่านได้แคปไว้ก่อนนะคะ อันนี้คือสถิตินะที่อาจารย์เขียนไว้ทำไว้ ปกติมันก็เข้าดีกว่าหลุดนั่นแหละสีส้มๆมันจะเยอะกว่านะคะสีเหลืองๆที่ทาทาสีนะบางทีมันอยู่บนบ้างล่างบ้างนะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะอาจารย์จะย้ายจากล่างนะคะพักก่อนนะแล้วก็ไปเรียนบน สักวันหนึ่งวันสองวันนะค่อยกลับมาล่างนะคะคราวนี้ก็จะมาลุย สูตรปักหลักนะคะนี้จะมีหลักสิบล่างจะได้สูตรไหนบ้างนะคะแล้วก็หลักหน่วยล่างนะคะประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ